สวัสดีค่ะ ย่าจ๋าพามาอีกแล้วจ้า มามามาสิพาไปเบิ่งย่าจ๋าสิพาไป สิย่างไปเบิ่ง สิขึ้นบันไดชั้น 2แล้วจ้าเนาะ จ้า ต้นดอกไม้สวยๆย่าจ๋าสิพาขึ้นชั้น 2นะจ้าบัดนี้เนาะ ย่าจ๋าสิพาขึ้นชั้น 2จ้า มามามาไปเบิ่งนำกัน ภาพสวยๆ จ้า อยู่ในห้าง ต้นดอกไม้ สวยๆงามๆจ้า ถ้ามีสีเขียวมันเป็นธรรมชาติธรรมชาติมันก็สวยงามเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ เขาเจ้ามาจัดเป็นหย่อมเป็นต้นคริสต์มาสไว้ เดี๋ยวยายจ๋าจะพา นี่จ้ะ ต้นนี้คือบอนหวานจ้ะ มันเนี่ยเป็นก้านมันจะเป็นลวกกินแซ่บให้ เอาบ่แม่นบอนหวานแหมผักหนามแหมจ้า <laughs> เว้าผิดเว้าผิดคือผักหนามแหมจ้านี่แหมผู้ใดว่าคือบ่ น่ะเป็นตาลวกแซ่บบ่ คือผักหนามพุ่นน่ะ ต้นดอกไม้สวยงาม จ้ะ ย่าจ๋าสิพาขึ้นไปชั้น 2นะจ้ะเนาะ สิพาขึ้นชั้น 2จ้ะ จ้าขึ้นบันไดเลื่อนชั้น 2จ้ะ ไปทั้งชั้น 2มันมีร้านกาแฟ นี่จ้ะสิพาขึ้นไปเบิ่งหยังชั้น 2จั่งค่อยถ้าไปชมนำกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะขึ้นมาแล้วจ้ะขึ้นมาแล้วชั้น 2นี่จ้ะ ขึ้นมาชั้น 2นี่ละจ้ะ มาเบิ่งของสวยๆงามขึ้นมาทางเทิงแล้วแฮ่งสวยงามคักจ้ะ สวยบ่ค่ะพี่น้อง สวยงามอีหลีจ้า มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเที่ยวห้างเฟอรันดาทอย จ้า จ้านี่ร้าน ขายไอศกรีมล่ะจ้าเนี่ย อันนี้ก็ร้านนี้ ร้านนี้ก็ร้านขายกาแฟจ้า ภาพก็สิบ่ชัดเนาะจ้าอยู่ข้างล่าง ร้านเขาเจ้าโดยมากร้านเขาเจ้ามีแต่พวกแขกเด้เขาเจ้าร้านสองร้านเป็นร้านของพวกแขกแขกขาวเด้จ้านี่ ในร้านไอศกรีมกับร้านแขกขาว นั่นล่ะจ้า นี่ก็ฝั่งเรือนมันสิเป็นวงกลมอยู่ตรงกลางจ้า สิเป็นวงกลมอยู่ตรงกลาง ไปฟังทางนั้น แล้วยายจ๋าสิพาย่างไปเบิ่งก่อนนะจ้าเนาะ สิพาย่างไปเบิ่ง ตอนนี้ไป มันไปเบิ่งวงกลมตรงฝั่งทางนี้อีกจ้า ฝั่งทางนี้ ตรง นี่จ้าข้างล่าง นี่พวกเขาเจ้า ทำความสะอาดจ้า เนาะเขาเจ้ามา ทำความสะอาดเฮ็ดดอกไม้ล้างดอกไม้ นี่ล่ะจ้า นี่ตรงที่ผู้เฒ่านั่งอยู่นั่นก็เป็นเวทีที่เขาเจ้ามีการแสดงมีกิจกรรม นี่ล่ะจ้ามีพ่อใหญ่หนึ่งอยู่เฟอร์นันดาทอยเขาเจ้าถูกลอตโต้แหมจ้าที่ลอตโต้รายการออกทีวีนั่นแหมเพิ่นก็มารับอยู่นี่ล่ะจ้า ป้าได้รถคันหนึ่งแล้วก็ได้เงินอีก300,000อีกจ้านี่ เพิ่นมารับอยู่เวทีนี่ล่ะจ้าจัดกิจกรรมอิหยังเขาเจ้ามาสิเป็นเวทีนักร้องมาหรือพวกโมเดลเดินแฟชั่นอิหยังมาเขาเจ้าสิมาจัดอยู่นี่ล่ะจ้า นี่ละห้างร้านห้างเฟอร์นันดาทอยจ้า ก็มีขึ้นไปอีก จ้า อันนี้ไปยายจ๋าสิพาไปเบิ่ง สิพาไปชมของสวยๆ ต่อบัดนี้จ้า สิพามาชมจ้า นี่จ้าของสวยๆงามๆ นี่จ้าใครอยากได้ยกมือขึ้น นี่ล่ะจ้า ของสวยๆงามๆ มาชม นี่ช่วงลดราคาแล้วเด้จ้านี่เขาเจ้าลดราคา 50% เลยจ้า จ้าก็บ่แพงก็พอซื้อใช้อยู่จ้า นี่ เขาเจ้าช่วงลด 50% จ้านี่ นี่จ้ะ ลด 50% เนี่ยอันละ100กว่าหนึ่งก็มี อันละ500กว่า อันละ200กว่าจ้ะ นี่ เขาเจ้าลด 50% 70% จ้ะ นี่ข้างล่างนี่ 70% เลยจ้ะ เขาเจ้าลดลงมา มาทางนี้จ้าของสวยๆงามๆนี่แหละจ้า ช่วงมันลด นี่จ้าบ่แพง ก็พอซื้อใช้อยู่ คันซื้อก็มาซื้อช่วงมันลดนี่ล่ะจ้าช่วงมันลดนี่ไป ไว้บัดเวลา กลับบ้าน ก็แม่นบ่แพงอยู่นี่อยู่จ้าแต่คิดเป็นเงินบ้านเรามัน349จั่งซี้มันก็ ตกไป339ก็เป็นพันกว่าอยู่จ้าอันละพันกว่าล่ะจ้า อันนี้ก็398มันก็ถือว่า400ซะ4 32มันก็พันกว่ามันก็ถูกเรือนละพันกว่าบ้านเราอยู่ดีล่ะจ้า นี่จ้าถึงว่าราคาว่าอยู่นี่ถูกก็เป็นบ้านเราก็เรือนละพันกว่า เดี๋ยวคันลูกอยากได้ก็เสนอมาเด้อเดี๋ยวเลาะสิเมือคันมีโอกาสได้เมือแม่ซื้อไปให้ แต่ก็ซื้อไปให้ครบซุคนแล้วล่ะจ้าลูกก็เลย นี่จ้าช่วงลดราคา ราคา500ราคา500ก็เหลือมา298ก็เป็น300ละจ้า นี่ช่วงลดราคาจ้า นี่ นั่นล่ะจ้าแต่ว่าเห็นเขาเจ้าว่าถึงว่าเรือนทองบ่แม่นเคลือบทองจริงก็บ่ออกเดะจ้า บ่ออกบ่อันนี้คืออยู่บ้านเราแต่มันก็เป็นสีเหลืองอยู่จั่งซี้อยู่เพราะว่าได้ใส่พ่อใหญ่ซื้อฝากเรือนหนึ่งแล้วจ้า นี่จ้า50% อันนี้ก็50%จ้า ราคาพันกว่าแหวนเพชร จ้า นี่แหวนเพชรก็50%ราคาพันกว่าลด50ก็เสียเหลืออยู่ประมาณ500นี่ล่ะจ้า อันนี้1,998นี่ล่ะจ้าพวกเพชรพวกนี้ อันนี้ก็ นี่จ้า ชุดนี้ก็129ของมีของสวยๆงามๆล่ะจ้า นี่จ้า ทุกอย่างช่วงนี้ร้านใดก็ช่างจ้าคันบ่มีลดราคานี่ บ่ได้ขายจ้าอยู่ไสก็คือกันเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้มันบ่คือตั้งแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ อยู่ไสก็มีแต่ลดราคาเบิดล่ะจ้าพู้นน่ะของสวยๆงามๆพามาเบิ่ง พู้นน่ะเบิ่งแหน่จ้าแหวนเพชร มีแต่ของสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยจ้า บัดนี้เข้ามาเบิ่งทางนี้ตู้ทางนี้จ้าบัดนี้ นี่พุ่นน่ะ พวกแหวนเพชรจ้า สวยงาม
Men de sitter fast i tavlan.
ร้อย นี่วงนี่งาม งามจ้างาม 70% 300กว่า เหลืออยู่200กว่า 298จ้า เพราะมันยังซื้อไปก็บ่ค่อยได้ใส่จ้า ซื้อไปก็บ่ได้ค่อยได้ใส่จ้าเฮ็ดการเฮ็ดงานก็นี่ มีแล้วก็ซื้อไปมันก็คือของเล่นนี่ล่ะจ้า
Att den lossnar menar du?
พุ่นน่ะจ้า มีแต่ของสวยๆงามๆ
Ja, jag förstår. Jag såg att det stod det. Jag vet, jag vet, jag vet.
Men varför de gör inte som jag sa?
Grejen är att det är en sak som du säger, om de lossnar,
ของสวยๆงามๆทั้งนั้นจ้า
Men om de skulle ta bort dem själv, det är ju lim. Och då blir det fula märken om de ska liksom dra bort dem. Så det är som de sitter fast på tavlan.
Alltså man kan inte ta dem själv.
Nej, för att det blir jättefult. Det kommer ju bli fula limrester och grejer.
ก็คือ200นั่นล่ะจ้าอันละ200
Förstörs. Men är det så att du åker till Afrika
สวยงามจ้า
då kan du komma hit och ta bort dem. Förstår du vad jag menar? Så att har de lossnat av sig själv, då kan man plocka bort dem, för då är de redan
จ้าพามาเบิ่งของสวยๆงามๆพุ่นน่ะหลายแบบหลายอย่างจ้า ซื้อสวยงามอยู่จ้า ก็แต่ว่าโดยมากบ้านเฮาก็นิยมของบ้านเฮาเป็นทองบ้านเฮาล่ะเนาะจ้าเนาะเพราะว่าไอ้ซื้อแล้วบัดเวลาจำเป็นก็ค่อยขายได้อันนี้ซื้อไปคิดเป็นเงินบ้านเฮามันก็ แพงๆแล้วมันก็ขายคืนบ่ได้จ้า เพราะว่าพวกฝรั่งเขาเจ้าซื้อแล้วเขาเจ้าบ่ได้หวังซื้อหวังขายนะจ้าเขาเจ้าเป็นของที่ แบบใส่โชว์ใส่หยังของเขาเจ้า แต่ คนไทยเฮามันบ่เป็นจั่งซั้นเนาะจ้าเนาะเพราะว่าคันเราซื้อแล้วเราก็อยากขายคืนได้เพราะว่ายามเราจำเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า นะจ้า พวกเพชรมีแต่ของงามๆล่ะจ้าเอายายจ๋าพามาเลาะเบิ่งเนาะจ้าเนาะ บัดมาถึง มาทางนี้บัดนี้เป็นพวกกระเป๋า กระเป๋าพายกระเป๋าถือ นี่ก็100กว่าหนึ่งจ้า งามๆกระเป๋าหนัง อย่างดีเลยจ้า สีดำ กระเป๋านี่ล่ะยายจ๋าพามาย่างเบิ่งของสวยๆงามๆจ้า ของ เบ็ดเตล็ดสำหรับผู้หญิงผู้หญิงเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็เป็นนาฬิกาปลุกจ้า นาฬิกาปลุก น่าฮักน่าฮัก จ้า นี่แว่นตากันแดด มีหลายรูปหลายแบบจ้า